สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้คุณผู้ชมมาพบกับยิ้มนะคะ ซึ่งวันนี้ยิ้มจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ในโครงการเศรษฐสิริวงแหวนรามอินทราค่ะ โครงการตั้งอยู่ที่เขตและแขวงคันนายาว กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นโครงการทำเลดี เดินทางสะดวกห้อมล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาโรงพยาบาลและศูนย์การค้าอาทิเช่นศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ เดอะพรอมนาด โรงเรียนเลิศหล้า โรงพยาบาลนพรัตน์และโรงพยาบาลสินแพทย์ และยังอยู่ใกล้สวนสนุกอย่างสวนสยามด้วยนะคะ ด้านในโครงการเองค่ะ เขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้คอยบริการลูกบ้าน ครบครันไม่แพ้กันเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด จากเจ้าหน้าที่รปภ กล้องวงจรปิดค่ะ และเข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access Control และยังมีพื้นที่ส่วนกลางนะคะ กับสวนสาธารณะขนาดใหญ่ พื้นที่สีเขียวและสนามเด็กเล่น ไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยได้มาทำกิจกรรมภายในครอบครัวค่ะ มีคลับเฮาส์ฟิตเนสและสระว่ายน้ำด้วย เรียกว่าครบครันแบบนี้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันต่อด้านในของตัวบ้าน พร้อมแล้วตามยิ้มไปชมเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ยิ้มอยู่ภายในบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสี่ศูนย์แปด ค่ะ อยู่ที่ซอย สาม ของโครงการนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ สามารถจอดรถที่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้ สองถึงสี่ คันเลยล่ะค่ะ มีขนาดพื้นที่นะคะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดหก ตารางวาค่ะ เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าออกบ้านได้ สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ บริเวณห้องแรกค่ะ จะเป็นห้องโถงขนาดกว้าง สามารถใช้เป็นห้องนั่งเล่นและก็ห้องรับแขกได้เหมาะสมเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งฝั่งค่ะ วางเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีและชั้นวางทีวี หรือจะเพิ่มเติมตู้โชว์ก็ยังสามารถทำได้นะคะ บริเวณห้องโถงเองค่ะ มีหน้าต่างกระจกนะคะ สามารถที่จะเปิดรับลมชมวิวบริเวณด้านข้างของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ถัดเข้ามาบริเวณด้านในนะคะ พื้นที่นี้สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหาร ตั้งแต่ขนาด สี่ถึงหก ท่านได้แบบสบายๆเลยค่ะ พื้นที่ถัดมาค่ะ บริเวณด้านในของตัวบ้าน มีการ built-in เคาน์เตอร์บาร์ไว้บางส่วนแล้วนะคะ พื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการเตรียมอาหารก็ได้ ถัดเข้ามาบริเวณด้านในเป็นโซนของห้องครัวแล้วล่ะค่ะ ซึ่งห้องครัวเรามีการ built-in ไว้บางส่วนแล้ว สามารถใช้ทำเป็นครัวไทยได้อย่างเหมาะสมเลยค่ะ และไม่ต้องกังวลในเรื่องของกลิ่นนะคะ เพราะว่าห้องครัวเนี่ยเขามีประตูในเรื่องของการกันกลิ่นรบกวนเข้าไปด้านในตัวบ้าน และก็ยังมีประตูนะคะที่สามารถเชื่อมไปยังด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เป็นพื้นที่ซักล้าง มีการนะคะต่อเติมพื้นแล้วก็หลังคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำค่ะไว้ใช้ร่วมกันนะคะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ เดี๋ยวตามยิ้มขึ้นไปชมที่บริเวณชั้นสองกันต่อเลยตามมาเลยค่ะ สำหรับชั้นสองนะคะจะมีทั้งหมดเนี่ยสามห้องนอนด้วยกันค่ะ และก็สองห้องน้ำห้องนอนแรกนะคะเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีการ built in furniture ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างห้อง Master Bedroom เองค่ะ ก็มีทั้งเตียง มีตู้นะคะ และยังสามารถที่จะเปิดประตูนะคะไปยังระเบียงค่ะ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เพื่อจะได้ชมวิวสวยๆด้านหน้าได้ด้วยค่ะ ค่ะและภายในห้อง Master Bedroom นะคะ มีการ built in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ พร้อมกับนะคะโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ และยังมีห้อง Walk-in Closet ค่ะ ส่วนของห้อง Master Bedroom เองค่ะนะจะมีห้องน้ำในตัวพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครัน มีการกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกด้วยค่ะ และบริเวณห้องนอนห้องที่สองนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเช่นกันค่ะ ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควรเลยนะคะ สามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้แบบสบายๆ เขามีการ built-in นะคะเฟอร์นิเจอร์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และห้องนอนห้องที่สามค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านมีขนาดกว้างพอสมควร มีการ built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ ขนาดใหญ่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เหมาะสำหรับเป็นห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆก็ดีเช่นกันค่ะ บริเวณชั้นสองมีหนึ่งห้องน้ำไว้ใช้ร่วมกันนะคะ ห้องน้ำนี้ค่ะมีสุขภัณฑ์ครบครัน และมีการกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเศรษฐสิริวงแหวนรามอินทรา เริ่มต้นที่หน้าแมคโครสาขารามอินทรา ขับตรงไป สองจุดสี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อไปทางถนนเสรีไทย ขับตรงไปบนถนนเลียบมอเตอร์เวย์ สอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ ในโครงการเศรษฐสิริวงแหวนรามอินทราสามารถติดต่อสอบถามนะคะ ผ่านทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือติดต่อเข้ามาทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายที่จะพร้อมให้คำแนะนำและบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยล่ะค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันสำหรับท่านไหนมีทำเลในดวงใจ พิมพ์บอกเราได้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมใน อี พี ถัดไปค่ะ แต่สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาของยิ้มแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ